ก้าวไกลนี่น่าจะมีเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบใหม่นะคะทุกคนที่แท็กทีมมากับ เพจ วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรกับทางนายอี้แทนคุณจิตอิสระเนี่ยนะคะทุกคน แม่ หลังจากที่กรณีสสคุกคามทางเพศยังไม่จบดีเลยนะคะ ยังไม่ได้ให้เราหายใจหายคอให้ได้พักได้ผ่อน ก็มีประเด็นอื่นมาต่อกันแล้วจ้า กับเรื่องของสส ของก้าวไกลที่เชียงใหม่อ่า มีความปลอมลายเซ็นนะ ในตำแหน่งของผู้ช่วยสสอะไรเหล่านี้เออแล้วก็คือเอาตังมาทำนองนั้นนะคะซึ่งเอาจริงๆเรื่องนี้แอนเห็นข่าวจากเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรแล้วนะคะแต่ดังไม่พอหรือยังไงไม่รู้พี่อี้แกก็เลย มาแบบ สำทับเออเอาให้มันแบบก็หึมเอาให้มันดังขึ้นไปอีกนะ โดยวันนี้ค่ะ นายอี้แทนคุณเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นรักษาการประธานคณะกรรมการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและความเสมอภาคระหว่างเพศของพรรคประชาธิปัตย์ คือดูจากตำแหน่งแล้วเนี่ยเออไอเรื่องที่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะเข้ากับเรื่องราวของตำแหน่งเขาอะเนาะแต่ว่าเรื่องที่กำลังจะเป็นต่อไปนี้นี่คือมันไม่น่าจะเกี่ยวมันก็เลยทำให้เออ มันดูแท็กทีมกันดูเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาแล้วนึ่งนะ ออกมาบอกเขาว่า ตนได้รับทราบข้อมูลจากแหล่งข่าว ซึ่งแหล่งข่าวที่ว่าเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีความเชื่อมโยงกับเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร บ้างนะเพราะเขาเป็นคนออกมาเปิดเผยก่อนแล้วในอี้ที่เราได้เห็นว่าเขาก็ไปทำกิจกรรมสีดาลุยไฟกันที่ก้าวไกลก็ร่วมกับเพจเนี้ย ก็ออกมาพูดเรื่องนี้ต่อจากที่เพจนี้พูดนะ โดยบอกว่า มีสสก้าวไกลคนหนึ่งนะคะอ่า ปลอมลายเซ็นผู้อื่นและก็แจ้งยอดเงินไม่ตรงกับที่จ่ายอืม มีบางรายไม่ได้รับเงินสักบาทแต่ถูกสวมสิทธิ์เซ็นชื่อรับเงิน ซ้ำร้ายค่ะนำส่งเอกสารปลอมยอดเงินเท็จแล้วก็การหลอกนำบัตรประชาชนของผู้เสียหายไปประกอบเอกสารเท็จยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายการลงสมัครสสให้กกต.โดยไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริง นายอี้แกบอกว่าเมื่อได้รับหลักฐานก็คือใบแจ้งความที่ไปพบพนักงานสอบสวนเนี่ย แจ้งว่าเป็นสมาชิกก้าวไกลแล้วก็ถูกปลอมลายเซ็นแล้วก็นำสำเนาบัตรประชาชนเนี่ยนะคะไปแอบอ้าง ในการรับเงินค่าจ้างผู้ช่วยหาเสียง โดยได้มีการรับเงินเป็นจำนวน หนึ่ง มื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่กลับไม่ได้รับเงินเลยสักบาท และผู้เสียหายอีกสองรายก็ได้รับเงินมาเพียง เก้าพัน บาท ถูกทำเอกสารปลอมว่ารับเงินจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบ บาท โดยมีการนำบัตรประชาชนของผู้เสียหายทั้งสามรายเนี่ยไปปลอมลายเซ็น แอบอ้างทำเอกสารเท็จยื่นต่อ สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัด โดยนายอี้แกบอกว่าได้โทรสอบถามรายละเอียดกับแหล่งข่าว ยืนยันเลยเป็นเรื่องจริงนะ โดยหนึ่งในสามเนี่ยบอกว่า พวกตนทั้งสามคน ที่รักพรรคก้าวไกลด้วยหัวใจ เพราะชื่นชอบแนวคิดและอุดมการณ์อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศ จึงทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจสนับสนุนช่วยเหลือ จนผู้สมัครได้เป็นสสแทนเจ้าถิ่นเดิม แม้ว่าจะได้เงินค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อย เพียงน้อยนิด อืม เพราะต้องช่วยตั้งแต่หกโมงเช้ายันค่ำมืดทุกวัน ต้องออกค่าใช้จ่ายเอง แต่กลับถูกนำบัตรประชาชน ไปปลอมลายเซ็นและรับเงินสนับสนุนจากพรรคแทนพวกตน และไม่ได้ให้พวกตนตามจริง ซ้ำยังกล้าทำเอกสารปลอมส่งให้กกต.อีก โดยเขาบอกว่าเขาเพิ่งมาทราบนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะ แล้วก็ได้รวบรวมหลักฐานและความกล้าหาญปรึกษาหารือกัน เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับสสคนนี้ และต้องการให้ข้อมูลกับคุณแทนคุณ อืม โอเค ขออนุญาตเดาว่า อืม หรือก็อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ อาจจะไม่เกี่ยวกับเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรก็ได้ เผอิญว่า เออ เพจนั้นเราเห็นข่าวจากเพจนั้นก่อนเนาะ แล้วเผอิญว่าคุณอี้เนี่ยก็มาพูดวันนี้ อืม อาจจะไปตามกับทางนั้นเอาก็ได้กับผู้เสียหายอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็เลยเออ รับไปแบบไปรับทราบข้อมูลจากทางนั้นมาว่า เอ้ย ตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไง อ่า แต่ฟังนี่เหมือนแบบเขามาร้องเรียนที่คุณอี้เลยนะ ซึ่งแบบ นึกออกไหมคะ แบบ ทำไมหรอ ทำไมต้องมาร้องเรียนที่คุณนะ แต่ฟังไปหนึ่งเหมือนเนี่ยเราต้องการให้ข้อมูลกับคุณแทนคุณ เพราะอยากให้ช่วยให้ความเป็นธรรม กับพวกเราที่ทุ่มเทให้สสก้าวไกลจนได้รับชัยชนะ นอกจากนี้สสคนนี้ยังเคยรับปากด้วย ว่าจะให้ดูแลพื้นที่ โดยแบ่งงานและแต่งตั้งให้ดูแลคนละเขตแต่ก็ไม่ได้ทำตามที่ตกลง และมีการตั้งคนอื่นเพื่อนำเงินผู้ช่วยไปใช้เองอีกด้วย โดยไม่คิดเลยว่าสสคนนี้จะทำกับพวกเราที่รักและภักดีแบบนี้ นอกจากนี้ผู้เสียหายเขาได้นำเอกสารการแจ้งความไปยื่นกับกต.แล้วด้วยนะคะ ก็เลยขอเรียกร้องสำนึกจากก้าวไกลที่ถูกกล่าวหาว่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง และกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ออกมาสารภาพและลาออก ก่อนจะถูกเปิดโปงจนไม่มีที่ยืนต่อไป แม่ บางทีก็ให้ได้พักหายใจหายคอกันบ้างนะคะ แล้วก็ทำไมมันพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรแบบนี้นะ อืม เอ๊ะ โฉลกของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนในการนั่งหัวหน้าพรรคไม่ค่อยถูกโฉลกหรือเปล่าคะ หรือว่ายังไงนะ จะมีเรื่องอะไรมาอีกไหมเนี่ย ก็พักบ้างอะไรบ้างนะคะ ให้ประชาชนได้หายใจหายคอบ้างนะคะ